สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/fifatargrean ทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน โอเค 8 ปีเดี๋ยวเราไปดูตัวละคร 8 ปีกันก่อนปะนะครับผมว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ 2 ตัวที่เข้ามานะครับผมเป็นSpirit Bomb ทั้งคู่นะครับผมเพราะว่า 8 ปีมันเป็น Spirit Bomb นะครับผมธีมนี้นะครับ ภาพอย่างสวย ภาพอย่างสวยอะนะครับผม อันนี้คือ standby skill
始めるぞ。用意をしろ。
頼む。おお、来た来た。
俺がなんとか少しでも時間を稼ぐ。
แล้วก็ป๋าเบจะมาเป็นตัวละครให้เราเล่นก่อนนะตอนรวบรวมพลังบอลเกงกิ นี่ภาพอย่างสวยเลยอ่ะ โอ้โห
来た。
ครบถ้วนอะ ดูดิ
ドラゴンボール。よく頑張った。
แล้วเจอกัน
またな。
เปียงว่ะ ท่าประจำตัว เอ้ยท่าแบบเอกลักษณ์ <laughs> แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวครับ นี่ก็สวย GT นี่เก่งเก่ง นี่อย่างคม ล่าสุดก็มีลิงสี่ฟูลพาวเวอร์มาอีกอวยยี่หมาย ดูดิภาพอย่างสวยครับ เฮ็ดแม่โคตรอภิมหาสวย พาราเบจิต้า นี่อ้ายมาสี่คน มาสี่คน เย็ดเท่ อย่างเท่ท่าแม่งเยอะนะครับผมมีหลายซีนอะ ไอ้พวกท่าเยอะเนี่ยเล่นไม่เบื่อนะครับผม แล้วคือมันจะออกมาเป็น skill ด้วยใช่ไหม
貴様の負けだ。
<laughs> เบจิต้าแตกโอ้แล้วก็จะออกมาเป็น
まだまだ死ねねえな。
โกคูเกงกิโคตรเท่อะ
おめえをやっつけるまではな。宇宙のみん
อิคุเซะ ว้า เรียบร้อย ไอ้เหี้ยมีฉาก KO แม่งแบบอย่างเท่อะฉาก KO แม่งของจริง500เพชรกับตั๋วอีกนะครับผม500เพชรมันอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมยังมีตั๋วอีกฝั่งละ7 multi นะครับผมฝั่งละ7 multi ใจเย็นมาดูตัว feature นะครับผมนี่ก็คือ ไอ้ตัว จอมันบูอันนี้คือข้างตู้นะครับผมอันนี้คือ2ตัวใหม่นะครับผมอยากได้อยากโดนนะครับถ้ามาแล้วก็พอเลยทันทีนะครับผมแกมมาวันเรามีแล้วนะครับผมเก่งโคตรเก่งของเก่งโคตรนะครับผมนี่เรื่องมีแล้วนะครับผมอดีตเคยเก่งโคตรแต่ตอนนี้ก็เก่งอยู่เหมือนกันสำหรับคูเลอร์ ไอ้นี่อดีตเก่งโคตรตัวแม่ง2 ปีแล้วมั้งไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ก็ยังเก่งอยู่โอ้แต่นี่ลุงแล้วไม่เอาอ่ะไอ้นี่แม่งไม่ลุงกันไหนไม่เอาอ่ะเอาว่าไม่เอาอ่ะไอ้นี่เดี๋ยวมี ECA เก่งโคตรนี่ก็ไม่เอาอ่ะนะครับแต่ก็เก่งเท่นะครับผมเก่งและเท่ตัวนี้ แล้วก็ตู้ GT นะครับผม นี่เลย GT นะครับผมก็คือตัว GT จะมีภาษีดีกว่าตัว2คู่นั้นนะครับผมเพราะว่า ทีมก็ดีกว่าตัวมันก็เก่งกว่านะครับผมไอ้2ตัวนี้เท่โคตรนะครับผม2ตัวนี้เท่โคตรแต่ความเก่งนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมไอ้ตัวนี้เก่งอดีตเคยเก่งมากไอ้ตัวนี้ยังเก่งอยู่นะครับผมแล้วมันคู่ GT เลยผมมีแล้วไม่เอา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 เฮียนี่ไม่เอาไม่เอาแล้วโอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมกับฉลอง8ปีเราจะเปิดตู้นี้ก่อนเปิดตู้นี้ก่อนเปิดตั๋วก่อนนะครับผมเปิดตั๋วให้หมดก่อน let's go multi แรกชิปชิปชิป น่าจะเกลือแดกนะครับผมสำหรับ multi แรก น่าจะเกลือแดกนะครับผมไม่เป็นไรครับยังไม่มายังไม่มา3 4เทนชิงฮัง โอ้โหเทนชิงฮังกับจีจี้วัยเด็กนี่ครับผมมา multi ที่2มาไหมฮิป ไอ้เฮียเอ้ยทั้งกับ18 NTR คูริลินซะแล้วเกลือแดกอยู่เอาแปลกๆแล้วครับ2 multi แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นใจเย็น เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นยังเกลือได้อีก โอ้โห17นรก multi ที่3กันเลยสำหรับ ตั๋ว อยากเห็นโกคูแบล็ก ไอ้เฮียทีนี้มากับโกหังมั่วไปเรื่อยเลย แปลกๆแล้ว3 multi 18นี่คือมั่วบ้านงานมั่วไปเรื่อยนะครับผมแจมคนนู้นทีคนนี้ที ผมว่าเดี๋ยวเราออกก่อนดีกว่า3 multi มามันเกลือล้วนว่ะนะครับผม การันตี1ตัวใช่ไหมแต่ว่าไม่การันตีอะไรเลยนะครับ มาตู้นี้ก่อนดีกว่า GT ก่อนดีกว่ามาตัว GT ก่อนตัว GT อันนี้ยังไม่ได้เปิดเพชรนะครับเปิดตัว คูริลินมากับแต่มีคูริลินแต่ก็เอาว่า LR มาครับฟิวชั่นมาครับ LR ฟ้าอุ้ยมีโอกาส มีโอกาสนะครับผม LR มีโอกาส ไม่ใช่ตัวนี้ครับผมไม่ใช่ตัวนี้ลุงแล้วลุงอีก ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้แหละครับผมไอ้ โอ้อัลต้าอินติง5 ปี นี่ครับผมข้างตู้นะฮะ ตัวตะกี้แหละครับตัวตะกี้แหละครับ นี่ไงล่ะเฮ้ย คนละตัวไอ้เหี้ยนี่มัน6 ปีนี่มัน6 ปีโกคูต้องเป็นเด็ก ไอ้นี่มันตัว6 ปี7หรือ7 ปี7 ปี ตัวนี้7 ปีไอ้ตัวนี้6 ปีไม่ได้5 ปีไอ้ตัวนี้6 ปีใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่7 ปีไอ้เหี้ย8 ปีไม่มาแต่ว่าเอามันไว้ก็ได้วิ่มันเท่จริงนะเนี่ย โอ้6 ปีก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าเพราะว่าผมยังไม่มีซ้ำมันเลยนะครับผมอุ้ยว่า multi แรกออกมาแบบนี้ แม่งเอ้ยออกมาตั้งแต่แรกก็เรียบร้อยแล้วนะทำเป็นเล่นไป7 ปีลิงนี่เท่สุดแล้ว7 ปีลิงเท่โอ้ยมา ครับ มาครับลองคาเมฮาเมฮาฟีเจอร์เหรอฮะ มาครับโกคูต้องเด็ก กับลิงเบจิต้า เอ๊บ ยัง เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โห แย่ละเฮ้ยออกมาแบบนี้ ไปเปิดตู้นี้ก่อนเปิดตู้นี้ก่อนเนี่ยผมเปิดตู้นี้ก่อน ฮิปฮิปจอมมารบูมาพร้อมกับเทนชิงฮังไอ้เหี้ยเกลือตู้นี้เกลือว่ะ มันรู้สึกว่าไอ้ตู้ ภาคจอมมารบูนี่คือรู้สึกว่าจะเกลือหนักเลยนะไอ้เหี้ยตู้นั้นยังมี LR มาเยอะเนี่ยครับผม บ้าเอ้ย ขอตั๋วมาสักตัวหนึ่งแล้วอีก500เพชรไปหาอีกตัวหนึ่งยังพอได้อยู่นะ เชยเบจิต้าทรังมามั่วตัวแต่ว่ามีเบจิต้า ไม่มีฟิวชั่นโอ้โหมาทั้งวิสเบจิต้า ไอ้เหี้ยมันไม่ฟิวชั่นเบจิต้าอุตส่าห์มา เนี่ยผมไอ้บ้าเฮ้ย แตกปะเนี่ย หัวเหลืออีก multi เดียวนะฮะ คาเปียนตัวหลี multi เดียวมาหน่อยตู้นี้แม่งอย่างเหี้ยเลยครับตัว ดูไม่ดีเอาซะเลย โอ้โห ไม่ได้เรื่อง ตู้นี้ไอ้เหี้ย7 multi ตั๋วบอกเลยว่าหัว เนี่ยครับผมเรารีบไปเปิดตั๋ว GT ดีกว่านะครับ รีบไปเปิดตั๋ว GT ดีกว่าครับ เราจะฉลอง8 ปีกันด้วยน้ำตาหรือเปล่าอยู่ที่ GT เนี่ยแล้วเนี่ยผมเพราะว่าถ้ามันออกตั๋วมาก่อนสักตัวหนึ่ง500เพชรแล้วไปอีกตัวหนึ่งยังพอได้ลุ้นแต่ถ้าเกิดว่าต้องมาเอาเพชร500เพื่อมาตามหา2ตัวเลยเนี่ยกูบอกเลยว่าเจ็บเจ็บหนักเลยล่ะ มาเลยนะ GT ต้องออกมาก่อน GT ออกมาก่อน ไอ้เหี้ยมันทรงเดิมเลยว่ะมีแต่มีเบจิต้ารอบนี้มีฟิวชั่น เอาดิมาแน่ ต้องมาเนี่ยผมการันตีว่าเป็น LR แต่มาดูกันว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผม การันตีว่าเป็น LR นะครับ LR มาเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แกมมาทูนี่แถมนะครับผมแต่มันเท่มากเลยนะเฮ้ยมันไม่ใช่ตู้เหรียญเหลืองนี่หว่าใช่ปะ เฮ้ยมัน ใช่มัน feature ไอ้เหี้ยใช่แหละแกมมาถูกแล้วเพราะว่าผมไปนึกว่ามันเป็นตู้เหรียญเหลือง ใช่ไอ้เหี้ยมันคือแกมมาว่าเอ้ยมัน feature นี่แหละ บ้าเอ้ยแบบนี้โคตรซวยเลยเนี่ยผมคือได้แกมมาครับเมื่อกี้ บ้าเอ้ย ไปทิ้ง โอ้โหเกลือแดกเนี่ยผม แล้วก็มีแค่500เพชรไอ้เชี่ยมันมี500เพชรเองอ่ะ มาหน่อยดีถ้า500เพชรผมจะไปเปิด GT ก่อนนะครับเพราะว่า GT มันเก่งกว่าแล้วก็คือทีม GT ผมว่ามันเก่งมากแถมผมมีครบเลยด้วยนะครับผม เราดีเกลือไปนะครับ ไป3 multi เนี่ยผม มีอนาคตใช่ GT มีอนาคตยาวๆโอเคคุณลิลินมาคนเดียวรู้เรื่องไป เซโน เซโน มาครับการันตีมา 100% เซโน นี่ไม่ใช่โอ้ยแถมตัวนี้แถมมาสวยงามปลดลุง ปลดลุงครับ ปลดลุงปลดลุง ลุงมา นี่ เนี่ยผม สวยงามสวยงาม โอเคเหลืออีก2รอบเนี่ยผมเหลืออีก2รอบครับ สวยงามโอ้โห โคตรเท่เนี่ยผม โอเคนะครับผมเราเหลืออยู่1ตัวที่เราต้องการ500เพชรมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผม3แถม1นะฮะ มัลติแรกไอเชี่ยทั้งมาทำไม ชิกาบัตกาบัตเกลือดิเฮ้ยทั้งมันจะมาทำไม ถ้าคุณลิลินมาตัวเดียวก็รู้เรื่องของขยะด้วยซ้ำเนี่ยครับผม3แถม1มัลติที่2นะฮะ ชิป ชิปชิปโอ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันกระจายครับแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ไหมเหรอที่เซนโอมันจะมาหรือว่า ไม่มานะฮะวิสก็มีสิทธิ์จะมาไหมเหรอเขาบอกว่ามาตัวเดียวก็มีสิทธิ์จะออกอะแต่ก็คือหวังยากไอ้เหี้ยแอนิเมชันวิสนี่คือแม่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่หายากนะครับผม แทบหาไม่ได้เลยเนี่ยแต่มากระจายแบบนี้ก็อย่าไปหวังครับ แอนิเมชันวิทนี่คือผมแบบ 4-5 เดือนเจอหนึ่งครั้งไอ้เหี้ย ถ้ามาหนึ่งลุ้นยากใช่เฮ้ยปึ๊บ เบจิต้าถ้ามีเบจิต้าพอได้ลุ้นฟิวชั่น เอามา fusion blue ไม่ blue ก็ต้องกับ feature ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น blue มันก็ตัดตัวเลือกไว้นี่1 ใน 9ใช่ไหมครับ1 ใน 9ลุ้นยากแต่ได้ลุ้นมาครับ ได้ลุ้นครับ เฮ้บ เฮ้บนั่นแหละไอเฮียเนี่ยแหละครับผม feature เอ้ย ฟีซ่า full power ก็ feature แหละแต่ไอเฮียเนี่ยแหละครับผม มันผมจะลุ้งแล้วนะฮะ ผมไม่ต้องการเลยครับ สำหรับฟีเซอร์เมื่อกี้ อ้าวมาฟิวชั่นแน่นอน เอาเฮ้ย เอา ไม่ฟิวชั่นกันหน่อยอ่ะเพื่อนปาโจมันไม่มีใครอยู่เลยมึงอายอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหมันหลอกครับมันไม่มีใครอยู่มึงอายอะไร อายอะไรครับเพื่อน โอ้โหคูลิลินต่อไปก็คือรอบแรกอันนี้คือรอบแรกนะฮะโอเคมารอบที่สอง เทปถังอุ้มแตงโอเค มาครับได้ลุ้นครับ หน้า anniversary 2 3 ใครนินทากู มาครับฮิป ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นหน้ามึงสองทีแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย หลังตู้แท้ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นสามโง่วะ เฮ้ยไม่เอาออกมาเลยไอ้เหี้ย
เอาบัมบัมมันน่ะ
กำนันเบิ้มไอ้สัสลุงแล้ว กำนันเบิ้มเนี่ยแหละน่าจะฟีเจอร์ ลุงแล้วครับกำนันเบิ้มตัวเก่งครับตัวเก่งแต่ก็ไม่น่าจะเก่งว่าตอนนี้ โอ้โหเจ้าสื่อมากับปิโกโลสองตัวไร้ประโยชน์ ไอ้ยี่ปิโกโลยังพอมีประโยชน์นี่ครับผมแต่เจ้าสื่อนี่ขี้หมาเลยครับขี้หมาโกง เกลือครับ ไอ้ศาสตร์กำนันเบิ้ม
คือลือน่ะ
double กำนันเบิ้มมึงมาทำไม โอ้โห กิฟ ตู้นี้มันยากเหรอทำไมตู้นี้มันยากจังวะจริงๆมันก็เหมือนกันครับ เฮ้ยพอลูกมาโอเค พอลูกมาเอ้ยแต่มันขึ้นจิกบัตกบัตไม่น่าเกลือนะแต่ไม่น่าเกลือนะครับไอ้เหี้ยเกินลุง full power ฟรีเซอร์ ไอ้เหี้ย LRO เบจิโต้แดง ได้ทุกตัวแล้วได้ทุกตัว LR บิจิโต้แดงลุงไปแล้วด้วยไอ้เหี้ยบิจิโต้แดง LR ลุงไปแล้วเนี่ยผมกูเหมาหมดแล้วข้างตู้ มีตั๋วด้วยอย่าลืมรับได้ครับไอ้เหี้ยเอ้ยท่านวิสนาย อีดูวัดัดเหรอ ไม่เกลือนะ โอ้โหโกจิต้าตัวนี้แหละครับผมได้ทุกตัวเลยนะ LR ผมนี่ไงวะ กูได้ LR โกจิต้ามาสองตัวโอ้ เศร้า กูละเศร้า ไอ้เหี้ย โอ้มาสองตัวโกจิต้าก็น่าจะลุงไปแล้ว โอ้โกจิต้าลุงตั้งแต่ตัวแรกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตู้นี้มันดูยากเย็นดีเนาะโอ้เดี๋ยวเราไปเติมอีก50เพชรบิลุส เราไปเติมอีก50เพชรมาเอา3แถม1แล้วก็ไปกดตั๋วฟรีเป็นท้ายไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วแค่นั้นแค่นั้น ไม่ได้ก็ไป part 2ใช่แล้วนะครับผมเราได้ GT มาตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่อยากได้ไงถ้าไม่มาแต่ถ้าไม่มาก็ต้องทำใจไม่มาคือไม่มาก็แค่นั้นเองนะครับผมโอเคมา วนหนึ่งรอบสุดท้าย3แถม1รอบสุดท้ายแล้วก็ไปเปิดตั๋วฟรีกันที่มันมาจากการกดแล้วก็ แยกย้าย โอ้โหมากันให้เละเลยครับรอบนี้เกลือแดกนี่ครับผม มาละมาละฟีเจอร์มา โอเค มาได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้ลุ้นฮึบ ฮึบ ฮึบ มาดิมาสิ ขนาดนี้แล้วอ่ะ ดูโอ ฮึบ อ้าวโอ้โหโกจิต้าโอ้ยเหี้ยกูยังจะหมดความอดทนกับมึงกันนะ กูยังจะหมดความอดทนกับมึงกันนะโกจิต้าไอ้เหี้ยก็ช่วยไม่ได้ต้องใช้คำว่าก็ช่วยไม่ได้เนี่ยผมแต่เอาจริงผมช่วงหลังๆผมเล่น Legend มากกว่าโดคังไง ดังนั้นก็คือ ก็ไม่เป็นไรอะเนี่ยผม เราเก็บไว้รอเบจิโต้บลูใน Legend ดีกว่าไง ผมเล่นช่วงหลังๆผมเล่น Legend มากกว่าโดคัง3รอบกับอีก1ใบเหรอผมไม่กดอีก1 multi ก็ได้มั้ง ไม่แถมไม่เป็นไรแต่มันจะได้ตั๋ว1ใบต่อการ1กด1ครั้งเหรอไปยันจบเนี่ยผมว่าเดี๋ยว ตั๋วแม่งมั่ว เดี๋ยวตั๋วแม่งมั่วเนี่ยผม เพราะตั๋วเราขาด1ใบไงไอ้นี่ก็ยังเกลือไม่พักนี่ครับผมมันจะมาหน่อยก็ไม่ได้ไอเวน ท่านบีรุตนี่มา2ใบแล้วนี่ตัวหลัง มาหาพ่อเหนือผมมันเป็นเทพทำลายล้างอยู่ไปด่าพ่อมันเลยดีกว่าก็จะเหลือ4 multi ของตั๋วนะครับผมก็แยกย้ายจริงๆอ่ะพูดตามตรงนะ คืออย่างไอตัวล่าสุดคือจอมมารบูนี่ผมก็ไม่เอานะไอตัว LR เนี่ย น่าจะเกลือนะฮะ อ้าวข้างตู้ออกก็ยังดีนะก็ยังดีก็ยังดีเนี่ยครับผม ก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดีดูท่าอย่างเท่เอฟเฟกต์มันเยอะไปนิดนึงนะฮะโอเคมาอีก3 multi เนี่ยผมออกมาเลยจะได้สมบูรณ์แบบเพื่อน พลัง มึงมาเอาโกเทนมาสิ ที่นี่มันออกเยอะนะครับแต่มันออกไปหลุดไปข้างตู้ซะเยอะนะ LR ออกเยอะนะครับออกเยอะมากเลยด้วย multi สุดท้ายของตัวแล้วเราก็ ลาก่อนนะครับผมไป final 16 กันดีกว่า เล่นให้จบ ลาก่อนของจริงครับ คือมันยังไม่ได้ลุ้นเลยด้วยซ้ำอ่ะดูดิ คือไม่ได้ลุ้น LR เลยเนี่ยไม่ได้ลุ้น feature ด้วยเนี่ยครับผมอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นโชว์ตัว GT ก็ได้นะวันหลังนะครับมันต้องปั้นนะผมยังไม่ได้ปั้นผมยังเราได้สรุปเราได้ GT มาตัวเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปรอแลกเอาแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็ทำลุงไปหลายตัวมากอย่างน้อยได้มาหนึ่งตัวไอ้เหี้ยดีกว่าไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อัพมันแน่อัพมันเล่นโชว์ยังไม่ได้
เฮ้ยมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID Twitch ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย